สวัสดีค่ะ พบกับทราย Easy Art กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทรายจะมาบอกทุกประเด็นบอกทุกข้อสงสัยนะคะ เกี่ยวกับไหมพรมและเข็ม Punch needle โดยเฉพาะนะคะ รวมถึงตัวอย่างของชิ้นงานว่าไหมขนาดไหน เป็นงานแบบไหนไหมขนาดไหนสวยแบบไหนนะคะ เดี๋ยวทรายจะเอามาให้ดูกันนะคะ ไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะทรายต้องขออธิบายตัวไหมพรมอันนี้ก่อนนะคะ ในคลิปก่อนๆที่ทรายบอกว่าไหมพรมตัวนี้เป็นไหมพรมสี่พายใช้กับเข็มอันนี้นะคะทรายต้องขออภัยจริงๆนะคะทรายไปศึกษามาอีกทีหนึ่งตัวไหมพรมอันนี้เนี่ยไม่ใช่ไหมพรมสี่พายนะคะ คือไหมพรมสามพายและใช้สำหรับเข็มสำเร็จรูปตัวนี้เลย ซึ่งขนาดไหมพรมสามพายเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่หนึ่งมิล แล้วก็รูเส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิล นั่นหมายความว่า ไหมหนึ่งมิลกับรู หนึ่งจุดห้า มิล มันก็โฟลไปด้วยกันได้นะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะที่ว่าข้อมูลทรายศึกษามาไม่ชัดแล้วเพิ่งมารู้ตอนนี้นะคะ บางคนอาจจะซื้อผิดไปนะคะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆค่ะ ขอโทษนะ ต่อมา เป็นไหมพรมที่ใช้กับเข็ม สามมิล เข็มสามมิลดูที่ตรงไหนดูที่รูเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ รูรูเนี่ยค่ะ รูข้างหน้าเนี่ย เอ่อสามารถใช้กับไหมพรมสี่พาย ไหมพรมห้าพายได้นะคะทำไมทรายถึงบอกว่าใช้กับไหมพรมสี่พาย คอตตอนนมเนี่ยมันมีทั้งสี่พาย มันมีทั้งห้าพาย ไหมพรมสี่พายของรุ่นนี้นะคะ มันจะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่สองมิล ซึ่งรูอยู่ที่สามมิลก็ไปด้วยกันได้อยู่แล้วนะคะแล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นไหมพรมห้าพายนะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของไหมก็จะอยู่ที่ สองจุดห้า มิล ก็ยังคงไปด้วยกันได้กับรูเข็มอันนี้นะคะ หรือถ้าใครไม่มีบางทีเนี่ย เราทำงานแล้วสีของไหมอื่นมีสีไหมขนาดที่เราใช้ไม่มีทรายก็จะเอาไหมพรมขนาดเล็กนะคะ อาจจะเอามาสักสองเส้นหรือสามเส้นก็ลองดูว่าสองเส้นมันโฟลดีกว่า หรือว่าสามเส้นมันก็เพียงพอไปได้นะคะ ก็คือเอาไหมอย่างอื่นมารวมๆกันแล้วนะคะ ขนาดไหมเนี่ยต้องไม่เกินรูเส้นผ่าศูนย์กลางของอันนี้ก็คือสามมิลต้องไม่เกินถ้าเกินก็คือเข็มจะไม่โฟลปักงานก็จะไม่ไปติดเงาตามตัวกับเข็มนะคะ ต่อมาเป็นเข็มขนาดห้ามิล ก็เหมือนเดิมเลยทรายใช้ ของที่ทรายใช้นะคะเป็นแปดพายนะคะ ตัวเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยจะอยู่ที่สามมิล นั่นหมายความว่าไหมสามมิลรูเข็มห้ามิลมันก็ไปด้วยกันได้อยู่แล้วนะคะ หรือสูตรเดิมถ้าใครจะมิกเอาไหมพรมสี่พายมาสักประมาณสองเส้นอ่ามันก็ยังเป็นสี่พายสองเส้นก็คือสองมิลบวกสองมิลจะได้เป็นสี่มิล สี่มิลก็สามารถเข้ารูกับเข็ม ตัวขนาด ห้า มิลเข็มนี้ได้นะคะ ต่อมาทรายจะโชว์ว่าเข็มไหนไหมขนาดไหน ทำงานและออกมาเป็นยังไงนะคะ ตัวแรกเลยคือเข็มเส้นเล็กที่เป็นขนาด สามพายนะคะ ปักแล้วงานก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ตัวไหมเนี่ยมันด้วยความที่มันเล็กแค่หนึ่งมิลเอง เพราะฉะนั้นงานก็จะละเอียดยิบยิบเลยแบบนี้นะ ส่วนที่เห็นแตกต่างชัดเจนข้างหลังตรงนี้นะคะ เป็นผลงานของไหมปัก ขนาด ห้า มิล เห็นไหม หนึ่งมิลกับ ห้า มิล ขนาดความแตกต่างของรายละเอียดของงานนะคะ ต่างกันอย่างชัดเจนนะคะ ก็เลือกเอาว่าอยากได้งานแบบนี้หรืออยากได้งานอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะปักเสร็จเร็วหน่อยเนาะ ต่อมาล่ะ อ้าว มีขนาดเล็กแล้ว มีขนาดใหญ่แล้ว มีขนาดกลางให้ดูไหมคะคุณทราย นี่เลยอันนี้นะคะ เป็นไหมขนาดกลางที่ใช้เข็ม สาม มิลนะคะทรายมีทั้งงานที่ตัดเป็นหยีๆให้ดูนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนกำมะหยี่นะคะ กับงานที่เอาล่างขึ้นบนเอาบนขึ้นล่างปักปักทั้งสองอย่างให้ดูเลยนะคะ
อย่างที่ทรายเคยบอกนะคะว่า Punch needle เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านที่เป็นห่วงหรือด้านที่เป็นที่เราปักนะคะ ถ้าเราจะใช้ด้านที่เป็นห่วงเราสามารถตัดห่วงนั้นนะให้แตกได้ด้วยหลังจากที่เราทากาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือมันค่อนข้างจะฟรีมากๆเลย
เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆงานแต่ละอย่างนะคะ เข็มแต่ละแบบก็ทำให้งานออกมาไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลเฉพาะของเข็มและไหมที่เราอธิบายละเอียดละเอียดสำหรับประสบการณ์ที่ทรายเคยทำที่ผ่านมาเอามาบอกหมดเกลี้ยงไม่มีกั๊กเลยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ทรายจะดีใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกตอนแรกนะคะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ทรายศึกษามาแล้วก็เอามาบอกเพื่อนๆกันเนาะ เผื่อจะ ได้ใช้งานได้ได้ได้ไม่ต้องทดลองผิดลองถูกอย่างทรายนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ทรายขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ